รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วินัยดาลัน ที่ปรึกษาคณะกรรมการ จัดงาน ประชุมวิชาการมุสลิมศึกษาระดับชาติครั้งที่สอง ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จรัญ มะลูดีม คณบดีวิทยาลัยอิสลามนานาชาติ กรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริก ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภาวิกาศรีรัตน์บัน ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านดอกเตอร์ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กนกวงศ์ตระหง่าน อดีตประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการ กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ แพทย์หญิงเพชรดาวโตมินา ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านสราวุธอารี ผู้อำนวยการศูนย์ มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อิมรอน มะลูดีม ผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ท่านประสิทธิ์มหมัด เลขานุการจุฬาราชมนตรี นักวิชาการ ท่านผู้มีเกียรติ นักวิจัย นักศึกษา ทุกทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความเมตตา และความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดมีแด่ทุกๆท่านที่ได้ มา ร่วมในงานประชุมวิชาการมุสลิมศึกษา ระดับชาติครั้งที่สอง ภายใต้หัวข้อมุสลิมในสังคมไทย การเงินการค้าความศรัทธาและอำนาจทางการเมือง ที่โรงแรมอัลมิรอสแห่งนี้ <coughs> ก่อนอื่นขอขอบพระคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอพระองค์ได้ประทานพร ความสำเร็จ ความเมตตาแก่ทุกท่านที่ได้มาร่วม ในงานประชุมในวันนี้ ซึ่งเป็นการสืบสานความสำเร็จจากการประชุมครั้งแรก ที่ได้ วางรากฐานที่สำคัญ นั่นก็คือมุสลิมศึกษา ในประเทศไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง การประชุมวิชาการมุสลิมศึกษาระดับชาติครั้งที่สอง ภายใต้หัวข้อมุสลิมในสังคมไทย การเงิน การค้า ความศรัทธา และอำนาจทางการเมือง ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญ ที่องค์ความรู้ที่ได้รับจากการประชุมวิชาการในครั้งนี้ จะนำไปสู่องค์ความรู้ที่จะนำไปสู่การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ให้แก่สังคมมุสลิม และทำความเข้าใจให้กับเพื่อนต่างศาสนิกที่อยู่ร่วมกันเป็นพหุวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดียิ่ง ในหลักการของศาสนาอิสลามสำหรับหัวข้อนี้นั้น ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่า อัลมุมินุลกอวียุค็อยรุน วะอะฮับบุอิลัลลอฮิมินัลมุมินิดฎออีฟ ซึ่งก็มีความว่าผู้ศรัทธาที่มีความเข้มแข็ง ย่อมดีและประเสริฐกว่า มุมินผู้ศรัทธาที่อ่อนแอ วะฟีกุลลินค็อยรุน แต่ในทั้งสองนั้นก็ยังคงอยู่ในความดี ความหมายของหะดีษบทนี้ ความเข้มแข็งคงไม่ได้หมายถึงแต่เฉพาะความเข้มแข็งทางร่างกายเท่านั้น ความเข้มแข็งทางด้านการศึกษา ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสังคมและการเมือง ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่ผู้มีศรัทธา จะต้องพยายามไขว่คว้าและเพิ่มพูนสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้น เพราะผู้ที่มีความเข้มแข็งในทุกด้านนั้น ย่อมเป็นประโยชน์ ย่อมสามารถที่จะเอื้ออำนวยและช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสมากกว่า ให้เขามีความเข้มแข็งขึ้นมา เป็นการลดช่องว่างระหว่างคนที่เข้มแข็งกับคนที่อ่อนแอลงได้ ในเรื่องของการเงินนั้นเราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเราทางรัฐบาลก็ได้จัดให้มีการจัดตั้งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยขึ้นมา เพื่อให้การดำเนินธุรกิจสามารถดำเนินการไปได้ภายใต้หลักการของอัลอิสลาม ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ได้บอกเล่าถึงความคิดของคนในยุคก่อน ระหว่างการค้ากับดอกเบี้ย คนในยุคก่อนนั้นจะกล่าวไว้ว่า อินนามัลบัยอุมิสลุรริบา การค้าขายก็เหมือนกับดอกเบี้ยนั่นเอง คำว่าดอกเบี้ยในอิสลาม ไม่ใช่หมายถึงแต่เฉพาะตัวเงินเท่านั้น แต่ผลประโยชน์ที่เกิดจากการให้การกู้ยืมกันนั้นก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยด้วย เช่นผมให้เงินคุณยืม หนึ่งพัน แต่คุณต้องไปตัดหญ้าที่บ้านผม หนึ่งวัน การไปตัดหญ้านี่ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่เกิดจากการให้การกู้ยืมนี่ก็เรียกว่าเป็นดอกเบี้ย ตามหะดีษที่ท่านนบีบอกว่า กุลลุกอรดินยัรรนัฟอันฟะฮุวะริบา ทุกการกู้ยืมที่จะเรียกร้องรับเอาผลประโยชน์นั้น ถือว่าเป็นดอกเบี้ยทั้งสิ้น ทำไมคนในยุคก่อนจึงมองว่า ดอกเบี้ยกับการค้ามันเหมือนกัน ก็คือให้กู้เงินหนึ่งร้อยบาท และก็เรียกดอกเบี้ยยี่สิบบาท เวลาคุณมาใช้คืนต้องมาใช้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไอ้ส่วนเกินนั่นคือดอกเบี้ย เขาก็มองว่าถ้าเราลงทุนในทางการค้า ลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทซื้อปากกามาหนึ่งด้าม หนึ่งร้อยบาท มาขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาท บวกกำไร มันก็ได้มายี่สิบบาท เหมือนกันซึ่งเป็นผลประโยชน์ตอบแทนจากการค้า เขาก็มองว่ามันก็เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันต่างกันมาก ระหว่างดอกเบี้ยกับการค้า เพราะในขณะที่ผมไปซื้อปากกามาหนึ่งด้าม มาอยู่ในมือผมรับมาแล้วพร้อมจะขาย แต่ขายไม่ได้ หนึ่งร้อยบาทที่ผม ลงทุนไปมันก็ยังติดมืออยู่ หรือปากกาเกิดหล่นหัก ขายไม่ได้ ก็ขาดทุน นี่คือความเสี่ยง ซึ่งในทางนิติศาสตร์อิสลามบอกว่า อัลกุลมุบิลกุรบิ การจะได้มาโดยสุจริตนั้น โดยที่ไม่ใช่เป็นสิ่งต้องห้าม จะต้องเสี่ยง จะต้องรับความเสี่ยง ถ้ามีความเสี่ยงและได้มา นั่นคือ ผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ฮาลาลที่ศาสนาอนุญาตให้ ขอยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะ วะฮัรรมัรริบา อัลลอฮฺทรงอนุมัติการค้าและห้ามดอกเบี้ย เพราะการค้าคือการกระจาย ส่วนดอกเบี้ยนั้นคือการกระจุก ผมใช้คำพูดสั้นๆ กระจายคืออย่างไร เราเข้าไปในร้านอาหาร สั่งก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่ง หรือเป็นอาหารชนิดใดก็ได้ ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเห็นภาพได้ง่าย ราคาห้าสิบบาท พ่อค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยว ได้เงินห้าสิบบาท คือผลกำไรของเขาทั้งหมดหรือเปล่า หรือเงินห้าสิบบาทนั้นจะต้องกระจายไปไหนบ้าง ชาวนามีส่วนได้รับไหมจากเงินห้าสิบบาทนั้น แน่นอนว่าชาวนาก็ต้องได้รับ ส่วนแบ่งข้าว ที่เอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ชาวประมงได้ไหม ก็ได้ด้วย เพราะชาวประมงออกจับปลา เอาปลามาทำเป็นน้ำปลา ส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยว ชาวไร่อ้อยได้ไหม ก็ได้ ปลูกอ้อยเอามาทำน้ำตาล เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของก๋วยเตี๋ยว คนเลี้ยงสัตว์ได้ไหม ก็ได้ด้วย เอาเนื้อ มาใส่เป็นส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยวชามนั้น และอีกมากมาย นะครับ คน แม้แต่ ขับรถบรรทุกก็มีส่วนได้ ในห้าสิบบาทนี้ด้วย เป็นการกระจายรายได้ ไปสู่ กลุ่มต่างๆ เรียกว่าเป็นการสร้างงาน โดยอัตโนมัติถ้ามีการค้าขายเกิดขึ้น แต่ในเรื่องของดอกเบี้ยก็กระจุกตัวอยู่แต่เฉพาะ นายทุนเงินกู้ ที่รอรับแต่เพียงดอกเบี้ยเท่านั้น เงินของเขาถูกเก็บเอาไว้ และเขาไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆ การกู้ยืมยิ่งในยุคสมัยนี้ก็จะต้องมีหลักประกัน เพื่อไม่ให้นายทุนนั้นขาดทุน ก็เพียงไม่กี่กลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากเงินกู้ที่ มีระบบดอกเบี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นอิสลามก็จึงส่งเสริม ในเรื่องของการค้าขาย การลงทุนร่วมกัน ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะเมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบห้า ปี ทำการทำการค้า ท่านเดินทางไปที่ชาม ไปค้าขายโดยใช้เงินทุนของพระนางคอดียะห์ ซึ่งเป็นผู้ร่ำรวยมีทรัพย์สินอยู่ในนครมักกะฮ์ขณะนั้น เมื่อไปค้าขายมาได้กำไรก็เอามาแบ่งกัน และปรากฏว่าท่านศาสดาก็ได้ทำผลงาน อย่างดียิ่งในการทำการค้านั้น ซึ่งต่อมาเมื่อท่าน ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสดาแล้ว วิธีการอย่างนี้ก็เรียกว่าหลักมุบารอบะห์ นะครับ ก็คือการ ที่ผู้มีทรัพย์สินออกเงินทุน ผู้มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการค้า ก็เอาเงินทุนนั้นไปค้าขายโดยมีข้อตกลงว่าจะแบ่งผลกำไรกันตามสัดส่วน ไม่ใช่เป็นเม็ดเงินนะครับ เช่น ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ หกสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ นี่ก็คือหลักมุฎอเราะบะห์ ซึ่งอิสลามก็ยอมรับ และเราย้อนไปในประวัติศาสตร์เราก็จะพบว่า ในอัลกุรอานนั้นพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ ในซูเราะห์กุไรช ลิอีลาฟิกุไรช อีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัศศอยฟ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับชาวกุเรช มีการเดินทางเพื่อทำการค้าอยู่สองครั้ง การเดินทางในฤดูหนาว ไปทางเยเมนไปทางใต้ เพราะอากาศอบอุ่น เดินทางขึ้นไปทางเหนือที่ชามในฤดูหนาว อ่า ใน ในฤดูร้อน เพราะอากาศที่ชามนั้นเย็นสบาย นั่นคือการค้าซึ่งมันมีอยู่ก่อนแล้ว และมักกะฮ์ก็เป็น ศูนย์กลางของการทำการค้า ที่ผู้คนทั้งหลายก็จะเดินทางไปรวมตัวกันที่นั่น เมื่อมีการค้าขายเกิดขึ้นมีทรัพย์สินเงินทองมีการฝาก ก็เรียกว่าวาดีอะห์ การฝากของท่านศาสดาเนี่ยเป็นผู้รับ ฝากสิ่งของมีค่าจากพวกพ่อค้า และคนที่ให้ความนับถือไว้วางใจ หลักการของวาดีอะห์ก็คือเมื่อนำของไปฝากไว้กับผู้รับฝาก ถ้าหากผู้รับฝากไม่ได้ประมาทเลินเล่อ หรือก่อให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินนั้น และเขาได้เก็บไว้ในสถานที่ ที่เหมาะสมกับทรัพย์สินนั้นๆแล้ว เขาไม่ต้องรับผิดชอบในความเสียหายนั้น นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงยุคของ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งคือท่านซุเบรบินอาวาม ท่านบอกว่าการฝากของในลักษณะอย่างนี้ เอ่อ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แก่ผู้รับฝาก ท่านก็จึงเปลี่ยนเป็นการกู้ยืม เมื่อมีคนเอาเงินมาฝากกับท่าน ท่านจะบอกว่าแล้วไม่ใช่ แต่มันเป็นก๊อตเป็นการกู้ยืม ผมเป็นลูกหนี้ของท่าน ท่านเป็นเจ้าหนี้ แต่ผมพร้อมที่จะคืน ทรัพย์ที่ท่านนำมาฝาก เมื่อท่านมาร้องขอ ท่านจะมาเบิกเมื่อไหร่ หรือจะมาขอรับของเมื่อไหร่ ท่านก็พร้อมที่จะให้ ฉะนั้นท่านซุเบรอิบนุอาวามนี่จึงเป็น ซอฮาบะห์ที่เป็นนักธุรกิจการเงิน ที่มีความสำคัญท่านหนึ่ง นะครับ ท่านร่ำรวยมหาศาล เมื่อท่านเสียชีวิตลงเนี่ย ทรัพย์สินของท่านโดยบุตรชายของท่านคืออับดุลลอฮ์ ได้ไปป่าวประกาศกับพี่น้องว่า จะยังไม่แบ่งมรดกของท่านซุเบร เนื่องจากว่า ท่านมีความเกี่ยวข้องในทางธุรกรรมกับผู้คนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านไปสักห้าปีก่อน เพื่อ รอผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่านซุเบรมารับสิ่งของที่เกี่ยวข้องกัน หรือมาเคลียร์ เรื่องการเงินให้เสร็จสิ้น นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และหลังจากนั้นก็ได้มีการแบ่งทรัพย์สินของท่านซุเบร ที่นำมาเล่านี้ก็เป็นแต่เพียงให้ นักวิชาการทั้งหลายได้ นำไปนะครับเพื่อพิจารณาในการที่เราจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างแต่ผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะทราบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการประชุมวิชาการ นะครับมุสลิมศึกษาระดับนานาชาติครั้งที่สองในวันนี้ ก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบกับ ผลสำเร็จ นะครับและก็นำออกไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ต่อไปนะครับขอเปิดการประชุม วิชาการ มุสลิมศึกษาระดับชาติครั้งที่สองในวันนี้และขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้การประชุมครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์